กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยวกับธรณ์นะครับ เที่ยวกับเล็กไหม
เที่ยวกับธรณ์ดีแล้ว
เที่ยวกับธรณ์นะท่าน
เที่ยวกับผมไปดำน้ำอย่างเดียว
เหรอฮะพี่เล็กดำน้ำด้วยเหรอ
ดำไม่โผล่
ตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ มานั่ง พูดคุยนั่งดีๆหน่อยนั่งให้สมเกียรติ
นี่ไงนั่งโอโถงนะก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกับผู้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการเที่ยวกับธรณ์มาตลอดนะครับ แต่ครั้งนี้ผมมาในฐานะวิทยากร
ไม่รับเงิน
มันไม่มีประโยชน์หรอกนะฮะ
เงินไม่มีประโยชน์
มันมีแต่มันน้อยมากไม่งั้นก็อย่าไปสนใจมันมาก
งั้นให้ผมรับแทนไหม
นี่ต้องรับของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ รายการเที่ยวกับธรณ์ต้องพาไปเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลัง
อืม
เน้นหนังสือเรื่องกาลาปากอสซึ่งเป็นหนังสือใหม่ล่าสุดของรายการเที่ยวกับธรณ์ของเรานะครับ ก็คือเมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยนกาลาปากอสเป็นประสบการณ์ครั้งล่าสุดในการเดินทางไปที่หมู่เกาะกาลาปากอสซึ่งมีโฆษณากันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองกับคณะสิงห์กาลาปากอสนะฮะที่มีดารา5ท่าน
อืม
มันเอาไปแล้วจบไปตั้งนานแล้ว
ไม่ยังไม่เอายังติดอยู่เลยเขาเดี๋ยวเขาตุ้มเลย
ตุ้มคืออะไรหรือ
ไม่ใช่ตุ้มนี่คือเปิดคลิปเปิดหนังสั้นเขายังไม่ได้เปิดตัวเลย
เป็น
อ๋อยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยใช่ไหม
ก็งั้นผมจะเร่งเขียนทำไม
อ๋อนี่ก็เขียนออกมาดักตัดหน้า
ดู ดู ดูท็อปเซิร์ฟก็วันที่23ของพี่ติ๊กไง
อ๋อรู้ขนาดนั้นเหรอ
อ่ะแกจะมีป่ะ
ผมไม่รู้
ดูที่ไหนอะดูที่ไหน
ของไอรายการ Navigator ไง
อ๋อ
อ๋อใช่23มีของแต่ของผมรายละเอียดเบื้องหลัง
ของอาจารย์นี่เต็มที่
พี่ติ๊กเดี๋ยวนะอาจารย์ธรแกรู้จักพี่ติ๊กพี่ติ๊กแกเป็นทหารหรือตำรวจมาก่อนหรือเปล่า เห็นแกตะเบะตลอดเวลา
อ๋อ Navigator
มันเท่
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เฮ้ยบางทีก็ แต่เบซ้ายแต่เบขวาไม่เอาไม่แน่ไม่ได้
ก็แล้วแต่ว่ากล้องเข้ามุมไหน
ใช่
อ๋อผมก็นึกว่าแกจะเป็นทหารหรือตำรวจเก่า
มันไม่ได้
อืม
มันไม่รู้จะทำนิ้วยังไง คนเรานิ้วมันมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าครั้งนี้เที่ยวกับธรณ์ก็เลยจะนำเรื่องราวจากกาลาปากอสมาให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยชมกันได้สะใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง ยืนยันให้ชัดเจนก่อน อย่างแรกสุดเนี่ย DVD ชุดนี้เนี่ยมีอยู่ในหนังสือทุกเล่มนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ซื้อเมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถที่จะได้ DVD ชุดนี้ไปบรรยายอย่างดี เพราะว่าผมไม่มี2คนนี้มาอยู่ข้างๆ ผมก็สมาธิดีนะครับนั่นข้อแรกนะครับ DVD มีทุกเล่ม ข้อที่2ที่ต้องชัดเจนอีกนิดหนึ่งก็คือว่า DVD ชุดนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับการในทริปนี้ เป็น DVD ที่ผมตัดรวบรวมจากการเดินทางไปกาลาปากอสในครั้งก่อนๆของผมเพราะฉะนั้น DVD ชุดนี้จะไม่มีพวกพี่ติ๊กไม่มีชาคริต
ว่างั้นไม่ซื้อดีกว่า
ก็เดี๋ยวไปอัดในรายการ23อัดมาก็อัดดูเก็บไว้ดูมาเสียบรวมกัน
ถ้าไม่มีพี่ติ๊กก็ไม่ต้องซื้อ
พูดถึง DVD อย่างเดียวเรื่องราวนี่มีแต่พี่ติ๊กเลยยกให้ทั้งบทเนี่ย
อืม
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเอาให้ชัดเจนแต่แน่นอนว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยสนใจติดตามว่าเรื่องราวเกี่ยวกับกาลาปากอสเนี่ยมันมีเยอะแค่ไหนมีสัตว์อะไรบ้างทุกคนก็สนใจกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
DVD ชุดนี้ผมรับประกันได้ว่า
จะเห็นสัตว์ทุกชนิดที่มีอยู่บนกาลาปากอสใช่ไหม
เกือบนะ ยกเว้นมด
จุลินทรีย์แบคโตลาบาซิลัสคงไม่เห็น
งั้นก็ไม่ซื้อ
อยู่ในขวดยาคูไปดูดิ นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยเดี๋ยวมันจะเสีย
เดี๋ยวผมถามนิดนึง
ยัง
อย่าขัดใจท่านเดี๋ยวก็
อ๋อ
ยังไม่เดินเรื่องเลย
หมดเรื่องแล้ว
ครับเอาเปิดภาพให้ท่านเลยฮะ
โอ้ตัวอะไร
โอ้ นกดัง ไอ้โจรสลัด
โอ้ยไหมเนี่ย
อ่า
ดับไหน
อะไรโจรสลัดฮะ
หยุดนิดนึงครับหยุดนิดนึง
มันเป็นชื่อนก
หยุดในตอนที่มีนกเยอะๆฮะ
มันจะเป็นหางแฉกเห็นไหม
ชึบ
เป็น
นี่เห็นไหมฮะสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี่ก็คือนกโจรสลัด
นั่นเกาะอะไรฮะ
เกาะกาลาปากอส
yes
น้อย
โอ้โห
โอ้เหรอฮะจริงเหรอโอ้โหพี่เล็ก สมแล้วผมเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อให้เลยนะฮะ เอากระดาษ A4 มาปิดทับแล้วเขียนว่าเที่ยวกับเล็ก
ปกติ เหมือนกับเกาะช้างไงเขามีเกาะช้างน้อยรู้จักไหม
เออ เออ
อ๋อ
เกาะกาลาปากอสก็ต้องมีกาลาปากอสน้อยถูกอันนี้ถูกแน่นอนนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไอ้นกที่กำลังบินผับๆอยู่เนี่ยอันนี้เป็นบทเลย ชื่อบทหนึ่งในหนังสือก็คือชาคริตเจอโจรสลัด
อืม
ซึ่งโจรสลัดนี้ก็คือนกกลุ่มนี้เขาเรียกว่านกฟริเกตนะฮะ
ก็เป็นนก ทะเลนะครับชนิดหนึ่งที่แบบที่ เรียกว่าโจรสลัดเนี่ยบางทีมันจะไปแย่งอาหารจากตัวอื่นเก่ง
ตัวอื่นจากนกตัวอื่น
ตัวเป็นนกชนิดอื่นที่หากินเหมือนกันเนี่ยแต่ว่านกตัวนี้มันจะแบบ
อ๋อแต่ไม่แย่งพวกเดียวกันใช่ไหม
ก็บางทีก็แย่งถ้ามันไม่มีจริงๆ
เหตุผลสำคัญนะอย่างแรกสุดเนี่ยนกโจรสลัดเนี่ยมีทั้งหมด5ชนิดในโลก
อืม
ประเทศไทยจริงๆเนี่ยก็มี3ชนิด
นะ
ดูทางใต้
เขามีเรียกว่า Great Frigate Magnificent Frigate แล้วก็ Christmas Island Frigate
อืม
นี่พบในประเทศไทยอ่ะ
นี่สงสัยยังว่าทำไมเขาถึงเลือก
เก่งเก่งผมยังดูไม่ลึกซึ้ง
อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกเนี่ยเหรอฮะ
นกก็รู้สัตว์ป่าก็รู้แมวก็รู้หมา
อืม
กระรอกอยู่ในกล่องไปรษณีย์ก็รู้
แล้วเอาไปทำอะไรฮะเอาไปเป็นสปชนี่ทำอะไรไปสำรวจกล่องไปรษณีย์
ก็ว่านะว่าจะนะตอนนี้จะให้กล่องไปรษณีย์มีรูทุกอัน
เพื่อที่จะให้สัตว์ที่ส่งทางไปรษณีย์มีรายใจ
เผื่อนกไปไข่
ไม่นะครับไม่ทำอย่างนั้นนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ
ห้ามส่งนะห้ามส่งนะ วันก่อนเห็นไปรษณีย์ลงรูป บอกว่านี่คือสิ่งของที่เขาส่งกันทางไปรษณีย์มีเต่า
ไม่คือจริงๆกฎพรบคุ้มครองสัตว์นี่ต้องออกมานี่ใครส่งมานี่มันต้องผิดกฎหมายถือว่าทรมานสัตว์ในอังกฤษมีตั้งมาชาติเศษตั้งแต่เขายัง
อืม ใช่
ตั้งแต่ นานมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันหนึ่งที่
ช่วยฝากด้วยนะฮะช่วยเข้าไปแล้วทำให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ซะหน่อย
มันยังไม่มีเลยมีก่อนแล้วก็เรื่องส่งไปรษณีย์นี่มันแท็กตามได้อยู่แล้วคนส่งก็ต้องรู้ชื่ออยู่แล้วเพราะงั้นคุณต้องผิดตั้งแน่นอนอยู่แล้วมันทำได้เพราะฉะนั้นกลับมาที่นกตัวนี้กาลาปากอสมีอยู่2ชนิดนะครับน้อยกว่าเมืองไทยก็คือมีแค่
อืม อืม ใช่ใช่
Great กับ Magnificent ปัญหาก็คือเมืองไทยมีก็จริง3ชนิดแต่มองไม่เห็นแล้วครับ
ยากมากอยู่มันชอบบินสูงไงอยู่กลางทะเล
อืม
แล้วว่าเราโอกาสที่จะขับเรือไปเจอเนี่ยมันน้อย
อ๋อหรือไม่งั้นเราถ้าเราขับเรือไปกลางทะเลเราก็ถืออาหารไว้เรื่อยๆเดี๋ยวมันจะบินมาโฉบไปเองป่ะ
อืม
นั่นไม่ลง
เหรอ
แล้วก็เราไม่ควรให้อาหารนก
แล้วเมื่อไหร่มันจะลงมาท่านที่บอกว่าเห็นในประเทศไทยเนี่ย
ไม่มี
เขาใช้ดูจาก สองกล้องแล้วดูลักษณะจากการบินด้วย
อ๋อ
ที่เขาพวกดูนกเนี่ยเขาจะเก่ง
ไหนนี่ไม่ต้องอันนี้นั่งไม่ต้องถอดสองกล้องเลยนี่รู้สึกผมจะถอดแว่นตาด้วย
ดูลักษณะออก อันนี้มันจะลงเกาะ
เพราะอะไรฮะ
แต่ตายาว
<laughs> ไม่ต้องใส่มันเห็นได้ไกลๆใช่ไหม
ไม่คือมันใกล้เกินไป
มันอยู่ใกล้เกิน
อ๋อเหรอฮะ
อืม
สายตายาว
อ๋อ สายตายาวถ้ามันใกล้
มันจะมองไม่เห็น
อ๋อ
ต
อืม้
องถอดแว่นคือแว่นคือถ้าเกิดผมถอดแว่นเนี่ยผมจะเห็นชัดในระยะใกล้
แล้วผม อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม
อย่างนั้นไม่เห็นไม่เกี่ยวคือนกมันมาอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
มันใกล้เกินไปใส่
ต้องถอดแว่น
อันนี้คือแว่นสายตายาวอ่ะ
แว่นแล้วมัน อันนี้คือแว่นสายตาสั้นธรรมดาแต่ถ้าเกิดพอเราสายตายาวเนี่ยอะไรที่อยู่ใกล้มันจะไม่ชัด
อ๋อพี่เล็กอ่ะพี่เล็กสายตาเป็นไงฮะ
ครับผมว่าดูสายตายาว
อืม
ก็กลับมาที่นกสี่ตัวที่ก่อนเดี๋ยวจะไปไหนกันหมดนะฮะต่อเลยครับต่อเห็นนกมานานแล้ว
ดู
นะฮะเพราะฉะนั้นกาลาปากอสเนี่ยนอกจากที่จะมีนกพวกนี้มันล่อนจิ้วๆอยู่หลังอะไรวะหลังเรือแล้วเนี่ยนกพวกนี้จะทำรัง ซึ่งไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปซึ่งตอน
กินได้ไหมฮะ
กินนกโจรสลัดเนี่ย ที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วเหรอ
ถามดูถามดู
ที่เหตุผลที่เขาต้องเป็นโจรสลัดอย่างที่พี่เล็กเล่าไป
นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
ไม่มนุษย์ เหตุผลที่เดี๋ยวตุ๊บไปหมดแล้ว
<laughs>
หยุดก่อนหยุด
จะย้อนกลับไปเมื่อกี้ตรงนกก็ได้
ไม่ต้องไปย้อนแล้วช่างมันเถอะอธิบายสั้นๆไว้เดี๋ยวเราได้กลับไปดูอีกเหตุผลสั้นๆที่ทำให้นกพวกนี้เนี่ย
มีชื่อ
จะว่าโจรสลัดเพราะว่าเขาลงน้ำไม่ได้
อืม
เพราะว่าขนมันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นขนนกที่จะดำไปจับปลาได้
เหมือนนกดังนวล
มันลงปุ๊บมันเดี้ยง
ขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหม
มันขึ้นไม่ได้ขนมันเปียกน้ำไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นนกที่เอาไว้ร่อนสูงๆปีกเห็นไหมฮะปีก
อ่ะแล้วถ้าเวลามันบินเมื่อยๆมันพักไงอ่ะ
มันไม่ต้องพักมันร่อนบางตัวร่อน500โลอ่ะหากินอ่ะ
โอ
เพราะฉะนั้นมั้นร่อนได้เรื่อยๆมันปีกมันกว้างมากมันเหมือนเครื่องบินถ้าเกิดเครื่องบินยุคใหม่ๆเนี่ยสังเกตได้ว่าปีกจะเป็นอย่างเงี้ยจะ
อืม
อืม
หักปุ๊บแล้วปลายปีกต้องแหลม
อืม
เพื่อที่ให้ร่อนฝ่าอากาศ
อืมแอโรไดนามิกลู่ลม
นะพวกเครื่อ งบินรบถ้าเกิดเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินในปีก เครื่องบินโดยสารไม่ใช่เพราะว่าเครื่องบินโดยสารไม่ได้ออกแบบให้เร่งความเร็วหรือ speed up แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องบินเจ็ตเนี่ยปลายต้องแหลมเหมือนอย่างนกพวกนี้นะฮะเป็นเรียกว่าเป็นสุดยอดของการออกแบบในการร่อนใช้พลังงานน้อยมากแล้วก็พุ่งฟิวฟิวได้ตลอดออกแบบไว้สำหรับร่อนโดยเฉพาะ
อืม อื ม
อืม
ต่อเลยครับ หยุดนิดนึงครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเทือกเขาของอเมริกาใต้คือเทือกเขาแอนดีส
แอนดีส
เป็นเทือกเขาที่สูงมาก
อือหือ
นะฮะ
มีหิมะด้วยนั่นเนี่ย
เอกวาดอร์อยู่ตรงตอนต้นบนของแอนดีส
อืม
หิมะมีเยอะยอดเขาสูงจริงๆ 5,000 กว่าเมตรทั้งนั้น
โอ้
6,000 เกือบ 6,000 เมตรก็มี
เทือกเขาดังๆของอเมริกาใต้นี่มันชื่ออะไร
อยู่ที่เดียวเลยไม่ต้องคิดมากเลยแอน
อาการเนี้ย
แอนดีสเนี่ยเหรอฮะ
ดีสมีอยู่เทือกเดียวเลย
เป็นเทือกยาวอยู่ฝั่งทางตะวันตก
จบเลย จากเหนือถึงใต้ยาวที่สุดในอเมริกาใต้ในโลก
โอ้
ฮิมาลัยในยาว 2,000 กว่าโลแต่มันใหญ่มันสูงเพียงแต่ว่าของอเมริกาใต้นี่มันเหมือนกำแพง
เออเออ
6,000 กิโลเมตร
โอ
ยาวตั้งแต่เอกวาดอร์
้ ไล่ลงมา
ยาวไปถึงชิลี
อ๋อ
ผ่านยาวเปรูอาร์เจนตินาลงไปถึงจบที่ชิลีเพราะฉะนั้นกั้นเป็นกำแพง
อืม
เล่นบอลเก่งกันทุกชาติเลย
พวกนี้พออยู่อากาศสูงแล้วมัน
ที่สูงอืม
ตัวเล็ก
อืม
ต่อเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาภาพแอนดีสมาให้คุณผู้ชมดูว่าตอนที่เราบินมาถึงแอนดีสเนี่ยเทือกเขาในแถวแถวเส้นศูนย์สูตรนะฮะจะเห็นว่ามีหิมะ
อืม
มีอะไรเห็นหิมะไหม
เนี่ยยอด
อันนี้คือหิมะที่เกิดขึ้นจากความสูงไม่ใช่หิมะแบบเทือกเขาแอลป์ในยุโรปที่จริงๆเตี้ยมากเทือกเขาแอลป์มองบลังสูงสุดนี่ 4,000 เมตรหย่อนจ๋อมไปในแอนดีสนี่หายไปเลยนะฮะ 4,000 เมตรนี่เขาไม่พูดถึงเลยเขาเรียกเนิน
โอ้ อืม
นี่เครื่องบินลงนะฮะ KLM ซึ่ง KLM ผมไปทั้งสองครั้งก็ใช้ KLM ในสุดท็อปในเมื่อเปิดโลกก็เปลี่ยนเนี่ย KLM ก็ช่วยเป็นสปอนเซอร์ในการเดินทางอันแสนจะยาวนานบวกเฉพาะเวลาคือบินนั่งเครื่องบินเนี่ย28 ชั่วโมง
จากกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ใช่ เฉพาะเวลานั่งนะไม่นับเวลาเปลี่ยนเครื่องบินในเนยนะ
นะฮะ
หยุดนิดนึงก็ได้ครับ
รวมเวลานั่งบนเครื่องเนี่ยนะ28 ชั่วโมง
28 ชั่วโมงเฉพาะนั่ง
อืม
ถ้าเกิดเอาแบบเปลี่ยนเครื่องด้วยพักก่อนตายด้วยเนี่ยผมออกวันที่15 สิงหา ผมตอนเช้าตอน7 ตอนเที่ยงเครื่องบินขึ้นตอนเที่ยงผมถึงกาลาปากอสเนี่ยวันที่
โอ้
18 ตอนเช้า
อืม
ก็นับไปแล้วกัน ต่อครับเพราะฉะนั้นนี่ภาพมันอย่างแรกสุดที่เรามากาลาปากอสยังไม่มาไปที่เรามาที่เอกวาดอร์ก่อนต้องตั้งหลักที่นี่
เวลาต่างกันจากเมืองไทยก็12ชั่วโมง
เอกวาดอร์นี่12ชั่วโมงนะครับเมืองนี้เขาเรียกเมืองกีโต
เขา
เขาช้ากว่าเรา
อืมหือ
ฮะก็12ชั่วโมงเป๊ะๆตรงข้ามกัน
กีโต้นี่เมืองหลวงเหรอ
เมืองหลวงของเอกวาดอร์ชื่อเมืองกีโตอยู่บนยอดเขาแอนดิสที่มีความสูงประมาณ
เมืองเขาเป็นไงมีอะไรน่าเที่ยวไหม
2,800เมตร มีสาวโคลัมเบีย
โอ
โอ้โห
้ สาวละตินเนี่ย
หยุดนิดนึง
ตาตั้ง
หยุด
อ่
เลยคุณเนี่ย
นิดนึง
า
นี่ก็เป็นพวกสาวๆ พื้นเมืองเห็นไหม
ไม่
สาวละตินก็ต้องเต้นเป็นพวกชากิร่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ไง
เต้นไหม
มีลูกด้วยไม่เห็นเหรอ
โอ้โหอยู่ข้างหลังมาขายของอาจารย์
ไม่เห็นอ่ะ อ้าวฮะ
ไกด์เหรอ
ไม่ใช่ไกด์เขาเปิดขึ้นมาขายของ ขายพวกสินค้าพื้นเมือง
อ๋อ
ไหน
ซึ่ง
อืม
นะอ่านะภาพต่อเลยฮะ
สินค้าพื้นเมืองมีเยอะมาร้องเพลงให้ฟังฮะ
อืม
มาร้องเพลงก็ขายของนี่กำลังร้องเพลงกีโต กีโต
อันนี้คือภาพจากทริปล่าสุดที่อาจารย์ไปมาใช่ไหม
กีโต ไม่ภาพทั้งหมดในนี้เป็นภาพทริปแรกหมดเพราะว่าเดี๋ยวเขาออกคลิปแล้วมันซ้ำกัน
อ๋อ
อืม
ผมไม่เอา
โอเคโอเค
เพราะงั้นแต่มันก็เหมือนกันนะฮะที่เดียวกันนี่ก็ร้องว่าลูกหนูหิวนม ลูกหนู
อย่าร้องมากเดี๋ยวเสียภาพพจน์สปชฮะ
โอ้บ้านเมืองก็หนาแน่นพอสมควรอาจารย์
ไม่เป็นไรก็เรา หยุดนิดนึงครับ หยุดนิดนึงฮะอันนี้จะเห็นภาพของกีโต้
ที่ คืออารมณ์มันจะเหมือนพวกเม็กซิโกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เหมือนเลย มันจะเหมือนเม็กซิโกก็มีส่วนคล้ายนิดๆแต่ไม่เหมือนของ ของกีโต้เนี่ยจะ อารมณ์เหมือนสเปน
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นอาณานิคมของสเปนตั้ง200กว่าปี
อืม
นะฮะเอกวาดอร์ทั้งหมดแล้วก็จะไม่เหมือน
อ๋อ
แล้วสเปนกับเม็กซิโกมันต่างยังไงครับ
ในเม็กซิโกพวกชาวมายา
เม็กซิโกมัน
ที่ทางนี้เขาเรียกชาวอินคาคนละกลุ่มกันเม็กซิโกมายาอยู่อเมริกากลาง
อืม อืม
อินคาอยู่อเมริกาใต้
และมายาอินคาต่างกันไงฮะ
ก็เหมือนชาวฮั่นกับชาว ไทย
อืม
มากต่างกันมากกว่านั้น
อืม
ชาวฮั่นกับชาว อะไรดีพี่เล็ก ศรีวิชัยเลยกัน
อืม
อะไรประมาณนั้น
อืมอืม
อืม
ก็ต่างกันพอสมควร
นึกไม่ออก
ยังนึกไม่ออกอยู่ดีอะนะ
ต้องไปแล้วจะได้แยกออก
นะฮะ
ไม่คือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าอย่างเม็กซิโกอย่างที่เราเห็นตามหนังตามอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเชิงแบบเหมือน
อืม ใส่หมวก
ถ้าเขาเรียกอะไรนะอาจจะดูเป็นบ้านนอกของ
อ่า
ฝรั่งสักหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ไม่เหมือนนะเมืองจังโก้นี่มันลบกันไม่มีอันนี้จะเป็นแบบของอเมริกาใต้ก็จะเป็นอเมริกาใต้เอกวาดอร์เปรูอาร์เจนตินา
อืมอืม
อืม
ชิลีเนี่ยจริงๆนะเอกวาดอร์กับเปรูจะคล้ายกัน
อือหือ
ขณะที่อาร์เจนตินากับชิลีก็จะต่างกันไปอีกหน่อยนึงนะฮะแต่นั่นจะหนาวกว่าจะเป็นอีกแบบนึงแต่ส่วนใหญ่บราซิลไม่เกี่ยวเพราะบราซิลโปรตุเกสนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแต่ละ
อ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเคยโดนใครปกครองมาก่อนทำนองนั้น
อารมณ์จะต่างกัน ใช่แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยต่อแล้วครับเพราะฉะนั้นเมืองของกีโตเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ากีโตเป็นเมืองที่อยู่บนเนิน 2,800 2,900 หมด เมตร
อืม
สูงกว่าดอยอินทนนท์คิดง่ายๆเพราะฉะนั้นในหนทางเนี่ยก็เมืองเก่านี่เป็นเมืองมรดกโลกด้วย
โอ้
คณะสิงห์กาลาปากอสก็ไปอยู่ที่นี่ทั้ง2 คืน
อืม
นะฮะก็มีเขียนมีเยอะแยะมากมายมีทั้งเรื่องของการคลิปเดี๋ยวดูในคลิปกันแล้วกันนะครับ ที่ทางสิงห์เขาจะออกมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของไปดูระดำบำพื้นเมืองปิดเมืองเต้นระบำ
อืม
เยอะแยะมากมายมีผมไปเส้นศูนย์สูตรกับพี่เล ไม่ใช่พี่อ่ะกับน้องเลแล้วกัน
อืม
ถนนก็ยังแคบๆอยู่เนอะอาจารย์บ้านเมือง
ก็ดีแล้วพี่เล็กผม
ก็เป็นเมืองมรดกโลกเลย
อย่างแรกสุดนี่ไม่เห็นมีป้ายใช่ไหมป้ายโฆษณาไม่เห็นเห็นไหมอันที่สองเนี่ยไม่มีแผงลอยไม่มีบ้าบอเลยเขาไม่มีหมดอย่างที่สามคือเมืองเขาอนุรักษ์นิยมตึกข้างนอกเหมือนกันหมดไม่มีการเปลี่ยน
อืม ใช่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  อืม อืม
อืม
ไม่มีแบบว่าวิ่งไปเจอ
อื ม
ตึกใหม่โด่ขึ้นมา
ตึกใหม่ไม่มีบรรยากาศรอบเมืองนี่ถ่ายจากบนเนินที่เป็นโบสถ์ก็จะเห็นเป็นเขาจะมีจัตุรัส
นั่นใครฮะรูปปั้นใครฮะ
หยุดนิดนึงฮะ รู้สึกคนนี้เขาจะ ไม่ได้อะ
<laughs> จำ จำไม่
ยังไม่ได้เป็นสปชนะ
ใช่ใช่
ต้องจำได้เป็นสปชก็ต้องตอบได้สิฮะ
ไม่หมายความเขาไม่ได้
<laughs> ถ้าไม่ได้ก็ต้องสร้างรูปปั้นไว้เลยล่ะ
ผมจะไปรู้แล้ว เป็นนักบุญมั้งครับ
เดี๋ยว งั้นผมถามเอกวาดอร์เวลาเราพูดถึงเอกวาดอร์ที่มันเด่นๆนี่มีอะไรนอกจากกาลาปากอส
ทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
เอกวาดอร์
เลเน่ฮิกิต้านั่นปะใช่เอกวาดอร์ปะ ที่เป็นผู้รักษาประตูที่ผมยาวๆนั่นน่ะ
เนี่ ยที่ชอบออกมาวิ่งเลี้ยงลูกนั่นมัน
อืม อ๋อ
นั่นนะ
โคลัมเบียไม่เหรอ
นั่นมันโคลัมเบียเนี่ย
โอ้โห
ช่างมันเถอะ
เก่ามากแล้วเนี่ยไอ้คนนั้นน่ะ
อันนี้เอาไปว่าบรรยากาศในเมืองนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดอ่านหนังสือไปปุ๊บดูวิดีโอไปด้วยเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายว่าเมืองมันจะเก่าแต่อากาศจะเย็นอากาศเย็นตลอดปีนะฮะเพราะว่ากีโต้นี่อยู่ติดกับเส้นศูนย์สูตรเส้นศูนย์สูตรห่างจากกีโต้ไปแค่24
อืม อืม
กิโลเมตร แต่กีโต้อยู่สูงกว่าดอยอินทนนท์เพราะฉะนั้นอุณหภูมิเนี่ยเป๊ะๆทั้งปีทั้งชาติเหมือนกันหมดเริ่มจากตอนตีหนึ่งจะอยู่ประมาณ
อืม
7-6 องศา
อืม
พอมาถึงตอนเช้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ10แล้วก็ ไล่มาตอนเที่ยงหรือบ่าย2 โมงซึ่งร้อนสุดของวันเนี่ยก็อยู่ประมาณ 24-25 เพราะฉะนั้น
โอ้กำลังสบาย
8-25 แล้วพอถึงเวลากินเบียร์ซึ่งผมเลิกกินไปแล้วผม
อืม <laughs>
เวลากินเบียร์เนี่ยประมาณสัก3 ทุ่ม
อ่า
เราก็จะคุยกันอยู่ที่อุณหภูมิ15
โอ้ ใช้ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบกินเบียร์ในอากาศหนาวเนี่ยมาอยู่ที่นี่ผมรับประกัน
ตอนนี้ทางอีสานทางเหนือ15เหมือนกันอาจารย์14-15 องศา
แต่มัน 15ตอนตี 2เมื่อกี้ไม่ไหวแล้วพี่เล็กผมต้องการ15ตอน3 ทุ่ม
<laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้นกีโต้เป็นอย่างนั้นต่อเลยครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศรอบๆเมืองกีโต้เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศที่ว่าคณะของเราเนี่ยไปอยู่กัน2
อืม
วันแล้วก็ ไปแบ่งเป็นทีมต่างๆทีมผมไปกับเบลเนี่ยแล้วก็แกงส้มเนี่ยไปที่
หยุดเขาบอกให้หยุด
ไม่หยุดแล้ว ไปที่ไหนวะลืมไปเลยไปที่ศูนย์อ๋อหยุดนิดนึง
อ๋อผมรู้ละ อันโตนิโอวาเลนเซีย
หยุดนิดนึงอันโตนิโอวาเลนเซีย
นักบอลของแมนยู ทีมชาติเอกวาดอร์
สมควรจะโดนไล่ออกไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นจุดที่ตอนที่ไปกันเนี่ยพี่ราจิตพี่ผู้กำกับก็หา location ผมจำได้ว่ามีอยู่ที่นี่ก็เลยไปหาให้แก
อืม
แกก็เลยเอา
เอา location
เล กับแกงส้มไปคุยกันแกต้องถ่ายหนังสั้นหมด
อ๋อ
หนังสั้นมันต้อง 5 เรื่องอ่ะเพราะฉะนั้นต้องไปหาจุดนี้เป็น
อืม
location ที่ผมชอบที่สุดก็คือมันจะเข้าไปเป็นลักษณะมันจะเป็นอยู่ข้างใน
เป็นเวิร์ง
เป็นเวิร์งคือต้องมุดตึกเข้าไป
อืม
อ๋ออยู่ด้านหลังตึกอีกที
ลอด เขาเรียก courtyard คืออยู่ข้างในจะเป็นเนื้อแล้วมี
อืม อืม
มุดเข้าไปแล้วก็จะเป็นสวนมีลานมีน้ำตกเล็กๆแล้วก็จะ
เรื่องนี้เป็นอะไร
น้ำพุไม่ใช่น้ำตกแล้วก็มีข้างบน
เป็นเกสต์เฮาส์
มีทั้งร้านขายของมีทั้งเกสต์เฮาส์มีภัตตาคารอยู่รอบด้านมันจะเป็นบรรยากาศที่
อ่า อ๋อแบบนี้ข้าวสารก็มีเยอะแยะ
มันไม่เหมือน
ข้าวสารก็ทำแบบเนี้ย
ไม่เหมือน
มันร้อน
อ๋อมันร้อน
นี่มัน15 องศา
อืม ก็มาตอนธันวาก็ได้
ต
อืม่
อเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเสียงเออานะฮะทั้งหมดจะเป็นเสียงเงียบและที่สำคัญเนี่ยผมไปภาพนี้ถ่ายมา8 ปีนะฮะกลับไปอีกเหมือนเดิมเป๊ะ
อืม
จริงดิ
จริงเลยไม่มีแบบไม่มี นี่หนูดาว ใส่หมวก
เอาภาพที่เห็นนี่คือ8 ปีที่แล้วเหรอเนี่ย
อืม
นั่นคือเริ่มต้นหนังสือกาลาปากอสเล่มแรกนั่นเลยเหรอ
ใช่
อืม
นะฮะ
โอ้ยยังเอามาหากินได้อีกเนาะ
ก็มันไม่เปลี่ยนนี่ <laughs> ไปดูแล้วไม่เปลี่ยน
ก็มันใช่มันไม่เปลี่ยนเฮ้ยเหมือนกันเลยไอ้เสื้อแดงเมื่อกี้นี้ก็เพิ่งเดินไปเอ้ยหยุดนิดนึงครับตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเหมือนเดิมเป๊ะ
ยังเดินอยู่เลยใช่ไหม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปปุ๊บเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเขาอนุรักษ์อย่างไรเนี่ยผมบอกยินดียืนยันว่าเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง
อืม
8 ปีเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีป้ายไม่มีตึกใหม่ไม่มีทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเฮ้ยแล้วเมืองมันจะเจริญได้ไงนี่คือเขตเมืองเก่า เขา
อ
อืม
ล็อกตรงเขตเมืองเก่าไว้อยากสร้าง
ืม
office building ตึกใหม่ๆทันสมัยมีเขาก็มีโซนของเมืองใหม่แต่โซนเมืองเก่าคำหมายของการอนุรักษ์ก็คือให้มันเหมือนเก่าไม่
ไปข้างนอก อื ม
อืม
ได้เปิด
อืม
เปิด
ต่างคนต่างแย่งกันเปิดอืม
จิปาถะเปิด เกสต์เฮาส์เปิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเมืองเก่าในเมืองเก่ามันก็ต้องเหมือนเก่า
อืม
ของเราเมืองเก่าจริงๆของเราเหลือแต่พระบรมมหาราชวังกับเขตในวัด
อืม
ขณะที่รอบๆมันไม่ได้เรียกว่าเมืองอ่ะเข้าใจไหม
แล้วในรอบๆนี่เป็น
อืมอืม
เมืองมันต้องเป็นเมือง เพราะฉะนั้นอันตรงนี้เนี่ย
รอบๆของเรามันเป็นชุมชนฝรั่งแออัด
ประ <laughs> มาณนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
เยอะมาก เหมือนอย่างที่เห็นมาเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมที่ไปจอดรถตรงถนน
โห ใช่เข้าไปในดงมาเปลี่ยนไปเยอะเลยมีแต่
เจ้าฟ้าตรง
สมัยที่เราอัดรายการวิทยุ
ฝรั่งเดิน
วิทยุ
กัน
อืม
นั่น
ตัดอะไรก็ได้ครับพอแล้ว
อืม
10 ปีที่แล้ว
10 ปีได้แล้วตอนนั้นยังแบบ
เป็นทางเดินเป็นซอยไม่มีร้านไม่มีอะไรเลย
ลุงแล้ว ใช่
ตอนนี้นะฮะ
โอ้โหทั้งสองฝั่ง
มีแต่ร้านเหล้า
มีแต่ร้านโอ้โห
ไม่ใช่ร้านเหล้าเป็นเกสต์เฮาส์ร้านนวด
มีร้านนวดด้วย นวดเก้าอี้อาจารย์นวดขาเนี่ยเรียงเป็นตับเลยขวางถนนสองฝั่งเลย แล้วก็มีหมอนวดเดิน
อาจารย์ไม่ได้ไปอ่ะหรือว่าอาจารย์ลงก่อน
อาจารย์ลงกร
แหมแปะอีกแล้ว
อ๋อพี่เล็กให้ไปจอดรถ
ผมหลงเข้าไปผมนึกว่าผมสวยแล้วออกไม่ได้แน่งานนี้
แต่ไปจอดสรุปไปจอดที่นั้นได้ใช่ไหมโอเคนี่คือครั้งแรกของ
ใช่
เล่มนี้ฮะพี่เล็กเมื่อเปิดโลกจึงโลกใช่ไหม
ใช่
เมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยนกาลาปากอสเล่มล่าสุดของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ที่เพิ่งไปมากับคณะ ดาราทั้งหลายนะฮะส่วนเล่มนี้นี่ไม่ค่อยได้เกี่ยวไหมเกี่ยวกับดาราไหมมีเป็นเรื่องของดาราอยู่ด้วยใช่ไหม
มีอ้างถึงบ้าง ใช่ไหม
ก็แต่ละบทเลย
แต่ละ
อ๋อ
<laughs> งั้นอ้างหมดเลยดีกว่า <laughs> นะ
เออ
เราไปดูทั้งเรื่องของพี่เรพี่ชาคริต
เออ
ใช่ไหม
สาคิด
พี่ติ๊ก
ติ๊ก
น้องแกงส้มน้องคริส
อืม
แต่เพียงแต่ว่าไม่มีเรื่องซุบซิบนินทานะครับจะเป็นเรื่องแต่ตอนที่ชาคริตเจอโจรสลัดความรู้สึกเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวนั้นแนวผมอะคุณผู้ชมมันเป็นแนวของผม
ลองไปอ่านดูนะครับส่วนใครที่อยากเห็นหนังสือจริงๆอยากจะไปเปิดอ่านพลิกๆดูในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติณวันนี้เริ่มแล้วนะฮะก็ไปดูกันได้วันนี้ดูรายการจบจับรถออกไปเลยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติไปเจอดร.ธรพี่รุ่งมณีรวมไปถึง คุณวินิตรังพึ่งดร.ปิติศรีแสงนามและทีมช่างภาพไอเซนสมายทั้งหลายก็ได้นะครับวันนี้เขาจะมีกิจกรรมเสวนากันอยู่ที่ห้อง Meeting Room 3 ใช่ปะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่นะฮะและก็ไปแวะชมหนังสือต่างๆของดร.ธรได้ไม่ว่าจะเป็นกาลาปากอสโตเกียวปักกิ่งรวมไปถึงสั่งจองเอเซนสมายทั้ง2เล่มภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยนะฮะก็ที่บูธของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์อยู่ตรงที่เดิมนะครับแต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาสามารถโทรศัพท์มาสั่งจองสั่งซื้อได้ฮะ082
อืม
782 8353และ 082 782 8356 วันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถดูรายการย้อนหลังของเราได้บน youtube.com พิมพ์หาคำว่าเที่ยวกับธรหรือเข้าไปที่ Facebook ของดร.ธร ก็ได้เข้าไป follow อาจจะต้องทำตัวให้สมกับ ท่านสปช.สักหน่อย
วันที่26ยังมีอีกวันนะที่อาจารย์จะพูด
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็วันอาทิตย์หน้าฮะวันอาทิตย์หน้าอาจารย์ธรจะขึ้นเวทีพูดถึงหนังสือเล่มใหม่ทุกเล่มของอาจารย์ทั้งโตเกียวปักกิ่งกาลาปากอสวันนั้นผมไม่อยู่
กับน้องอะไรนะ
น้องปุกกี้
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
น้องปุ้ย
โอเค
ชื่อน้องปุ้ย วันนั้นผมคงอยู่ไต้หวัน
อืม
โดนไต้ฝุ่นนะคุณจะหัวเราะให้กลิ้งเลย
เดี๋ยว จะหิ้ว iPhone เข้ามา
เจอระดับ4ไปแล้วกัน
ไม่มีเอาเปล่า iPhone อ่ะ
ผมไม่เอา5S ดีแล้วเรา
เดี๋ยวหิ้วเข้ามา
อ่าฮะ
ต้อง
เขาไม่ตรวจใช่ไหมถือคนละเครื่องเข้ามาได้ไม่เป็นไรฮะผมไปกัน 200กว่าคน
ถือ ก็ลองดูแล้วกัน
โอ้โห เฮ้ย
หมดเวลาแล้วครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืม Facebook ดร.ธรนะฮะหรือเข้าไปที่ Facebook ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็ได้ครับโทรศัพท์สอบถาม 0827828353 และ 0827828356 วันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมผมเกษตรชนะเสรีชัยและดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ